สวัสดีครับ นี่พามากินบักแงวเด้อมื้อนี้ กินบักแงว เนี่ย แกะใส่จานนี่ก่อน หมากแงว แต่ภาษาไทยจักเพิ่นเอิ้นว่าหยัง เพิ่นก็สิเอิ้นว่าบักลิ้นจี่อีสานก็บ่จัก ลิ้นจี่ป่า แต่ภาษาอีสานคือหมากแงวครับ นี่แหละหมากแงว แกะเรียบร้อยแล้วสิมาปรุงเด้อบาด เอาพริกผงลงไปก่อน พริกขั่ว พริกขั่ว ตามด้วยพ่อใหญ่ซู พ่อใหญ่ซู ใส่หลายปานใด บ่ได้เฮ็ดหยังกิน เฮ็ดหยังกินสิใส่หลายอยู่ น้ำตาลทรายจักหน่อยครับ น้ำตาลทราย ก้อยบักแงว น้ำปลา โอ้ย ปลาแดก ปลาแดก มื้อนี้ใส่เป็นปลาแดกแม่เหรียญเด้อครับนี่เด้อ ปลาแดกแม่เหรียญ เนี่ย เอาโฆษณาให้เพิ่นแหน่ จั่งใดก็ได้ <laughs> น้ำปลาจักหน่อย ก้อยหมากแงว คลุกเคล้าเลยบัดนี้ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยบัดนี้ เอ้ย ก้อยบักแงว คักบ่บัด ออกกะมานะ เลิกงานออกกะมา มันบ่ส้มปานใดดอกต้นนี้ มันอยากหวานอะ แต่ก็พอได้แก้ขัดอยู่ ก้อย พอได้หายอยากอยู่ โดนๆ ได้กินเทื่อ สำหรับผมเม็ดมันผมบ่ย้านนะ เพราะว่าผมกินมาแต่น้อยแล้ว บางคนมันว่า ย้านคาดากบ่ เพิ่นว่า จักเด้อ ทางนี้กินมาแต่น้อยแล้วบ่เห็นติดจักเทื่อ กินพอประมาณนะ บ่ได้กินหลายปานนั้น มา ใกล้ๆ โอ้ย ก้อยมะข่อ สดครับ มันใหญ่จักบาทกันมา ก่อนกินข้าวเด้อ